อย่าช้า และห้ามอู้ด้วย
ยัดแน่นๆ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ก็ขอสวัสดีลูกค้าที่น่ารักทุกๆท่านกันอีกครั้งนะครับ ก็ตอนนี้ก็อยู่กับผมอีกเช่นเคยนะ พบกับทางเพจของเรานะฮะ PUP Shop นะครับ เบื้องต้นเลยนะครับ วันนี้ตรงหน้าเรานะเวลานี้นะครับ จะเป็นงานเสื้อยืดแขนยาวที่สวยที่สุดเลยนะ ตั้งแต่ผมเคยเปิดมานะครับ ผมยังไม่เคยเจอสวยกว่านี้เลยนะสำหรับเสื้อยืดแขนยาวนะฮะ ป้ายนี้เป็นเสื้อยืดแขนยาวบอกได้เลยว่าเป็นป้ายระดับตำนานนะครับ ใครที่เคยเปิดอยู่ก็จะรู้กันดีนะครับ ไม่มีสวยกว่านี้และดีกว่านี้แล้ว เบื้องต้นเลยตอนนี้ที่อยู่ตรงหน้าเราจะเป็นเสื้อยืดแขนยาว ป้ายเสือคู่นะครับ ป้ายเสือคู่หายากมากๆ และมีน้อยมากๆสำหรับตัวนี้นะครับ วันนี้จะขอขายให้เพียงแค่ 5 ลูกเท่านั้นนะฮะในราคาสุดพิเศษนะ จากปกติราคาเต็มนะครับ ลูกนี้อยู่ที่ราคา 4,500 ถึง 5,500 แต่สำหรับในไลฟ์สดนี้นะครับ ผมเคยรีวิวไปแล้วสำหรับสินค้าตัวนี้นะเมื่อปลายปีที่แล้วนะฮะก็ขายดีกันถล่มทลายเลยนะ แล้วก็ของหมดไปสักพักแล้ว ตอนนี้ก็คือผมแอบจะมีซุกซ่อนไว้บ้างนิดๆหน่อยๆก็คือมีไม่เยอะนะครับ แต่จะขายออกให้เพียงแค่ 5 ลูกเท่านั้นสำหรับวันนี้
ยัดลงไปแน่นๆยัดให้ เย็บได้อะ
จากปกติราคาเต็ม 4,500 5,200 5,500 วันนี้จะขอขายแค่เพียง 3,500 บาทเท่านั้นนะครับ กับเสื้อยืดแขนยาวเบอร์ 1 ป้ายเสือคู่นะฮะ สวยมากๆนะครับ และสภาพโคตรดีเลยนะ ไม่มีสวยกว่านี้แล้วสำหรับเสื้อยืดแขนยาวนะฮะ อันนี้จากที่ผมเคยเปิดมาหลายๆป้ายนะ อ่ะเดี๋ยวเรามาชมในตัวงานพร้อมๆกันนะครับ ว่ามันจะเด็ดแค่ไหนและสวยแค่ไหนนะครับ มาดูกันครับ ลู
สวัสดี 1,000 คนดู
กที่รีวิวอยู่นะฮะก็จะส่งให้ฟรีและก็จะส่งให้ภายในวันนี้เลย ถ้าใครรับลูกที่รีวิวอยู่ก็พิมพ์คำว่าปิดนะครับ ถ้าใครรับลูกใหม่ก็พิมพ์คำว่ารับหนึ่งทิ้งเอาไว้ แต่ก็อย่างที่บอกตัวนี้จะขายเพียงแค่ 5 ลูกเท่านั้น
ทำไมเย็บไม่ได้เหรอได้ปิดบัตรไว้ก่อน
นะครับ กับเสื้อยืดแขนยาวป้ายระดับตำนานตัวนี้นะฮะเสื้อยืดแขนยาวป้ายเสือคู่ Double Tiger นะครับ
ตัวแรกก็สวยเลยอ่ะ
โปะหน้ามาก็สวยนะครับ ตัวอื่นก็เด็ดนะอ่ะก็เป็นป้ายนี้นะครับ ป้ายนี้นะ อ่ะ
ตัวแรกก็สวยเลยอ่ะ
ไปประเดิมมาที่ตัวแรกนะฮะลายโหดๆลายมันๆเลย นะครับลายโหดลายมันๆนะฮะ Military Blue Military Blue 3,500 บาทเท่านั้นกับเสื้อยืดแขนยาวป้ายในตำนานเสือคู่
โอ้ ตัวนั้นก็สวยอ่ะ
ตัวที่ 2 Push Your Limit Push Your Limit นะครับ ก็สกรีนงามๆนะฮะ ตัวนี้เป็นเบอร์ 1 เสื้อยืดแขนยาวเบอร์ 1 นะครับ หัวผ้าแรงด้วย และก็สภาพดีด้วย JanSport JanSport นะ เปิดมา 3 ตัวว้าวทุกตัวนะฮะ อ่ะ ตัวที่ 4 ครับ ตัวที่ 4 Twin River YMCA สกรีนสวยๆผ่านไป ตัวที่ 5 United States of America นะครับ ผ่านไป ตัวที่ 6 นะครับ มาแล้วลายการ์ตูนล้วนนะฮะลายการ์ตูนนะอ่ะผ่านไปนะฮะ บอกได้เลยว่า แม่งสวยทุกตัวนะครับ ตัวที่ 7 นะฮะตัวที่ 7 มาแล้วนะครับ ก็เป็นสกรีนรูปปลานะครับ ลายปลา
โอ้ตัวนี้โหดนะ
ตัวที่ 8 ครับ ลายล้วนๆนะฮะ Black Piece Black Piece นะครับ นี่แบบนี้ ของกิลเดนนะ เมื่อกี้เนี่ยป้ายกิลเดนนะ อ่ะ ตัวที่ 9 นะครับ The B The B นะครับ The B Torres นะครับ เห็นไหมฮะ สกรีนทุกตัวเลยนะ ถ้าจะเปิดมานะ ตัวที่ 10 นะครับซูเปอร์แมนนะฮะซูเปอร์แมนนะครับ นี่ หัวผ้าแรงคุณภาพดีด้วยนะครับ
อันนี้โหดอ่ะ
เวกัสนะครับเวกัสเวกัสนะครับ ใครรับลูก test พิมพ์คำว่าปิดนะฮะ ลูก test นี่ยิ่งส่งฟรีด้วยนะ แล้วป้ายนี้ บอกได้เลยว่าสวยกว่าทุกป้ายแน่นอนนะฮะสำหรับสินค้าตัวนี้นะ ถ้าเป็นแขนยาวนะ
โอ้โห ซูเปอร์แมน
ซูเปอร์แมน นะครับ อีกหนึ่งตัว Made in USA นะฮะ 3,500 บาทเท่านั้นนะครับ ให้ไวนะ ลูก test ส่งฟรีด้วยนะครับ Harness นะครับ Will Hawk Harness นะ Harness Will Hawk นะตัวนี้ เซนโอฟ นะครับ
โอ้อันนี้
อ่ะ เสื้อวงมาอีกหนึ่งตัวเบาๆ
ตัววงป่ะ
นะครับ City Petty Town นะ The Carry Underworld อันนี้เป็นเสื้อวงนะฮะ อ่ะ จัดไปเบาๆหนึ่งตัว เพิ่งเปิดมาเองนะ ให้ไวเลยนะ ใครรับลูกนี้พิมพ์คำว่าปิดนะฮะ สกรีนมาเต็มๆเลยนะตั้งแต่เปิดมาเนี่ย ยังไม่เจอไม่สกรีนเลยนะ ให้ไวเลยนะ อ่ะ Werewolf Werewolf วันลอวันลอ Money Tiger นะครับ อ่ะ ผ่านไป โอนชิคาโก้นะครับ โอนชิคาโก้นะ 3,500 บาทเท่านั้นนะครับ ลูกที่รีวิวนะ ส่งฟรี ใครรับพิมพ์คำว่าปิดนะครับ แคนซันแคนซันนะครับแคนซันนะตัวนี้ นี่แขนยาวลายแถบนะครับ เหมาะสำหรับขายหน้าบ้านนะครับ ขายหน้าบ้าน ขายในร้าน ขายตลาดนัด ขายได้หมดนะครับ และใส่ได้ทุกโอกาสด้วยสำหรับเสื้อยืดแขนยาวตัวนี้ กลุ่มตลาดจะกว้างนะครับ ใส่ทำงานก็ได้ ใส่ไปเที่ยวก็ได้ นะ Live it up Live it up นะครับ 3,500 บาทนะฮะ เสื้อยืดแขนยาวสกรีนล้วนนะครับ สกรีนล้วนๆเลยนะ เท่าที่เปิดมานะเซนโบดิอาโกนะ ซีเนียซีเนียนะ ตัวนี้ซีเนีย2017อ่ะ อันนี้ Reebok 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 โอ้โห งามแท้
โอ้ตัวนี้ของใหม่หลุดติด
ของใหม่เราติดมา อ่ะ เสื้อลายการ์ตูนนะครับ เสื้อลายการ์ตูนสวัสดีครับขอบคุณครับพี่อุตส่าห์แชร์ให้2กลุ่มขอบพระคุณมากครับ อ่ะสวยๆเลยนะฮะแล้วตัวนี้ไม่ติดสเวตเตอร์ด้วยนะนี่คือเสื้อยืดคอกลมจริงๆนะ มันคือเสื้อยืดคอกลมจริงๆนะเกรดดีมากนะครับ
โอ้
สกรีนโหดๆลายสวยๆสภาพดีๆนะฮะ ก็ย้อนดูได้ตั้งแต่ต้นคลิปนะผมบอกได้เลยว่าเด็ดมากตั้งแต่เปิดมายังไม่เจอไม่เด็ดเลยนะ ตัวนี้อะไรวะเนี่ย โรยันที่นะครับโอ้ลูกนี้นี่ใครไม่รับนี่โคตรพลาดเลยนะถ้าขายเสื้อยืดแขนยาวเนี่ย สภาพดีด้วยอ่ะปิดเรียบร้อยแล้ว ก็ขอขอบพระคุณพี่ตองพรหมเสนมากนะครับลูกนี้พี่ตองผมบอกพี่เลยว่าโคตรคุ้มนะฮะจริงๆไม่ได้
ผ้าใหม่อ่ะ
ดีแค่สวยนะแม่งคือผ้าหัวผ้าแรงด้วยนะครับบลูน180 ตัวได้ครับประมาณ180เพราะมันเป็นแขนยาวนะ167ถึง180 ตัวโดยประมาณนะฮะทั้งสภาพดีทั้งสีสดและสวยด้วยนะฮะ เสื้อยืดแขนยาวป้ายนี้
รี รี รี
ลีเหรอ
รี
ไหนอ่ะเออว่ะลีจริงๆด้วยว่ะโอ้คุณแม่เก่งนะเนี่ย อ่ะรี ไม่ใช่แค่สภาพดีแต่สีสดและหัวผ้าแรงสวยด้วยนะครับตัวนี้ เทียบเคียงลูกหนึ่งประมาณ 6-7 พันได้เลยนะคุณภาพอะลูกเนี้ย ผมบอกได้เลยว่าเด็ดจริงนะครับ ไม่รับนี่ถือว่าพลาดแล้วนะสำหรับงานตัวนี้นะมีแค่เพียง5ลูกเท่านั้นนะครับที่จะแบ่งขายให้ในราคาแค่ 3,500 บาท สำหรับตัวนี้นะครับสำหรับตัวนี้นะโหดมากลายแต่ละตัว 3,500 บาทเท่านั้นครับจากราคา 5,500 หรือ 5,200 นะฮะ James is all นะครับ นี่นะครับแล้วก็จะไม่รีวิวอีกแล้วนะสำหรับงานตัวนี้นะเพราะว่าเคยรีวิวไปเมื่อปลายปีที่แล้วถล่มทลายมากนะครับขายดีทุกช่วง ขายดีทุกช่วงจริงๆป้ายนี้ต้องยอมนะฮะคือ มันสุดๆอะนะครับของเขามันสวยจริงนะ
ผ้าใหม่ด้วย
กับราคาแค่ 3,500 และแทบไม่ติดมันไม่มีสเวตเตอร์แล้วนะที่เปิดมาเนี่ยมันต้องอย่างนี้นะงานเสื้อที่ยืดแขนยาวอ่ะมันต้องแขนยาวล้วนๆจริงๆนะ ผมยังเปิดมาไม่เคยเจอสวยกว่านี้เลยนะถ้าแขนยาวนะครับ งานแขนยาวผมยังไม่เคยเจอป้ายไหนสวยกว่านี้เลยนะฮะไม่มีแล้ว เด็ดจริงครับนี่ ปิด1ลูกอ่ะโอเคครับพี่เป้าขอบพระคุณมากครับไปแล้ว2ลูกฮะอีก3ลูกสุดท้ายครับให้ไว ใครรับอีก3ลูกสุดท้ายให้ไวนะครับผู้ที่รับไปแล้ว1ลูกสามารถรับได้อีก1ลูกนะครับถ้าสนใจนะฮะสำหรับวันนี้เท่านั้นนะ สำหรับวันนี้เท่านั้นนะครับป้ายนี้ผมบอกได้เลยว่ามีไม่บ่อยนะครับมีไม่บ่อยนะแถบแดนด้านข้างด้วยโอ้โห โหดจริง โหดจริง ฟรีสไตล์ฟรีสไตล์นะครับฟรีสไตล์อ่ะ ใครที่รับวันนี้ส่งวันนี้ ส่งเชียงรายได้เลยพี่เป้าเดี๋ยวจัดการให้เลยพี่วันนี้เคลียร์ให้เลย ใครที่ยอดโอนวันนี้ก่อนเที่ยงส่งภายในวันนี้ทั้งหมดนะครับพรุ่งนี้รอรับของทันทีส่งด่วนให้ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปส่งกันที่ใจกลางกรุงเทพนะวันนี้เดี๋ยวจะส่งที่แยกมหานาคนะครับแล้วก็ลูกค้าทางเหนือประกาศข่าวดีด้วยนะครับนิ่มเปิดแล้วนะฮะ หลังจากที่เขาปิดโควิดไปนะ
โอ้ตัวนี้สวยอะ
อ่ะ
วินเทจ
วิดเดิลคอบเบิลนะครับวิดเดิลคอบเบิลสวยมาก มันไม่ได้แค่สวยนะสีมันสดสกรีนมันโหด ผมบอกได้เลยว่าไม่เหมือนที่ไหนแน่นอนนะครับสำหรับป้ายนี้เด็ดจริง ที่สุดแล้วครับของเสื้อยืดแขนยาวในราคายิ่งเท่านี้ด้วยนะฮะไม่ต้องหาแล้วไม่มีแล้ว
โอ้ลายปลา
อ่ะ
เอ้ยไดโนเสาร์
ไดโนเสาร์อีกตัวหนึ่ง
จูราสสิก
Jurassic Park อ่ะ มา แล้วมันก็จะออกประมาณเนี้ยทุกๆลูกนะครับไม่ต้องกลัวป้ายนี้นี่ แคปป้านะตัวนี้จริงๆอ่ะเป็นตางูนะที่เป็นผู้หญิงหันหลังชนกันนะ แต่อันเนี้ยก็คือเขาตีเป็นตัวอักษรนะเป็นแบรนด์นะตัวเมื่อกี้เนี้ย อ่ะวินเทจไป 3,500 บาทเท่านั้นนะครับอย่าลืมว่าแค่5ลูกเท่านั้นนะ ตัวนี้หมดแล้วหมดเลยนะฮะนานๆเอามาขายทีนะตัวนี้นะเพราะว่าของมันหายากนะครับของมันหายากนะคือมีผมก็ต้องตุนๆไว้ก่อนเดี๋ยวเผื่อลูกค้าถามหาแล้วไม่เจอ อ่ะ Werewolf นะครับ Werewolf มันคือที่สุดแล้วครับของเสื้อยืดแขนยาว ถ้าเน้นทั้งหัวผ้าและเน้นทั้งสภาพดีคุณต้องเอาลูกนี้ไปครับป้ายนี้ไปนะฮะเด็ดแน่นอน
สกรีนแขน
ไม่ใช่แค่สวย แต่สภาพดีด้วยหัวผ้าดีด้วยนะครับ
ใส่เลย
อ่ะตัวนี้สกรีนยันแขนนะ
พับใส่เลย
จะส่งให้วันนี้จะส่งให้วันนี้นะครับจะส่งให้วันนี้สำหรับสินค้าตัวนี้มีประมาณ 180ตัว
พับใส่เลย เนี่ยแบบนี้งาม
คุณจะไปเอาป้าย 2009 อะไรมาเทียบไม่ได้นะครับมันต่างกันโคตรจะเยอะเลยนะลองไปเปิดเทียบดูนะต่างกันหลายขุมมากๆนะครับ บอกได้เลยว่าราคานี้มีไม่บ่อยนะฮะ นี่นะ เนี่ย
การ์ตูน
การ์ตูนอีกแล้ว ลูกใหม่มันก็ออกประมาณนี้แหละนะครับถ้าเป็นป้ายนี้รหัสนี้นะครับ
โอ้โหตัวนี้สวย
โอ้โห วินเทจไปอีกหนึ่งฮะ นี่ ลายผู้หญิงนะครับ ชุดนี้แถมหน่อย แหมพี่เป้าหายไปนานแล้วนะคิดถึงเลยนะเนี่ยอ่ะ C Dog นะครับอันนี้ลายหมาลายหมานะครับลายหมาสวยมาก X Cross X Cross Lamb Army อ่ะ Hero ไปอีกหนึ่งตัว ผ้าสวยสีสดและสะอาดมากนะฮะ อ่ะ Final Four Final Four นะครับ Final Four บอกได้เลยว่าเด็ดดวงจริงนะครับบอกได้เลยว่าเด็ดดวงจริงสำหรับลูกนี้โอ้โหสกินยันแขน คอโลเวคอโลเวนะครับ2017เนี่ยมันสวยทุกตัวนะเอาจริงๆนะเท่าที่เปิดดูเนี่ย ชอบอ่ะ เดี๋ยวส่งเลขบัญชีให้ครับพี่เดี๋ยวส่งบัญชีให้
โอ้โห โอ้โหอันนี้วินเทจป่ะ
วันนี้วินเทจนะลายกะโหลกนะครับลายกะโหลกนะ เป็นหัวกะโหลกไฟ20 Mayer 20 Mayer นะครับ20 Mayer
สวยจริงอ่ะป้ายอื่นไม่ต้องเทียบอ่ะ
โอ้ยมันสู้ไม่ได้หรอกป้ายอื่นนะ นี่แบบนี้เลยนะฮะแบบนี้เลยนะแค่ 3,500 เท่านั้นนะครับ แค่ 3,500 เท่านั้นนะครับ นี่
เอออันนี้อะไรเนี่ย
กิลเดนนะครับกิลเดนชิลเพลย์ นี่ Detroit Less Good Seldom นะครับสกรีนโหดๆลายสวยๆนะ Cargo Ripen อันนี้อะไร
วงปะ
น่าจะ
ใช่ไหมใช่วงไหม
เสื้อวงนะอันนี้ เดี๋ยวต้องไปศึกษาอีกทีหนึ่ง แต่จริงๆป้ายอื่นแม่งสู้ไม่ได้จริงๆอ่ะ
ใช่ง
ต่างกันเยอะ
านสวยอ่ะ
ต่างกันเยอะจริงๆนะครับ สกรีนโหดๆเลยนะ คือแม่งขายได้ทุกตัวจริงๆอ่ะสภาพอ่ะ กิลเดนนะครับ
ผ้าใหม่ด้วยอ่ะ
ผ้าใหม่สกรีนโหดนะครับก็ปิดไปอีกหนึ่งลูกแล้วนะครับคุณวันนิพาก็ขอขอบพระคุณมากนะครับเหลืออีกแค่2ลูกสุดท้ายครับ2ลูกสุดท้ายแล้วนะฮะหมดแล้วหมดเลยนะถ้าแขนยาวป้ายอื่นน่ะหาได้เรื่อยๆถ้าป้ายนี้นานๆทีนะครับต้องให้ไวเลยนะ ถ้าลังเลว่าจะหาเสื้อยืดแขนยาวป้ายไหนไปขายดีป้ายนี้มันไม่เหมือนกับป้ายที่คุณเคยซื้อแน่นอนนะฮะ โหดมากนะอันนี้ผมเปิดมาจะหมดลูกแล้วนะเหลือแค่ไม่กี่ตัวละ
นี่อะไรอ่ะ
อันนี้เหรอน่าจะ
บอลปะ
คล้ายๆไอรอนแมนนะแต่ไม่ใช่แต่ใช่
โอ้การ์ตูนโบโซ่
ทักแชทเข้ามาได้เลยครับทักแชทเข้ามาได้เลย การ์ตูนไปตัวหนึ่งตัวนะครับ คาวสปริง ผ่านไปอีกหนึ่งตัวนะครับให้ไวให้ไว ให้ไว 2ลูกสุดท้ายแล้วนะฮะเหลืออีกแค่2ลูกสุดท้ายแล้วนะ อันนี้ผมเปิดให้ดูจะหมดลูกแล้วนะ
โอ้อันนี้ของใหม่หลุดติดอะ
ไม่ได้ข้ามเลยเปิดให้ดูเนี่ยอ่ะบีโธเฟนมาเนี่ยอ๋อ Warner Book นะครับแมรี่แลนด์ Warner Book นะอันนี้แลนด์นะ
คาวินขายป่ะ
Pretty Q นะครับ Pretty Q นะ
วินเทจ
สวยๆเลย
โอ้มันแบบสกรี
ลายกวาง
นเกือบทุกตัวเลยอะ
สกรีนเกือบทุกตัวนะฮะสไตล์โลฟ อ่ะจะหมดกันแล้วจะหมดกันแล้วนะไม่ได้เปิดข้ามเลยนะเปิดทุกตัวนะลูกนี้ นะครับเด็ดจริงนะฮะกล้าโชว์ลูกนี้นะ อ่ะฮุนไดฮุนได
โอ้โหตัวนี้สวย ใหม่มาก
The Ultraman นะครับ ทีมอุลตร้าแมนทีมอุลตร้าแมนนะตัวนี้ปึ๊บ ซิมโบ ตอนนี้ก็เดินทางมาจนถึงค่อนกระสอบแล้วนะฮะ OMS เหลือแค่2ลูกสุดท้ายครับ2ลูกสุดท้ายแล้วนะฮะใครรับพิมพ์คำว่ารับ1ทิ้งเอาไว้ได้เลย
เหลืออีกกี่ลูก ตัวนี้สวย
เดี๋ยวจบไลฟ์นี้ผมจะทำการทักแชทเข้าไปใน inbox นะครับ ถ้าใครกำลังหาเสื้อยืดแขนยาว
เดี๋ยวจัดส่งวันนี้เลยนะ
สวยๆอยู่แล้วก็ ต้องลูกนี้เท่านั้นนะฮะและก็สินค้าเราจะจัดส่งกันให้ภายในวันนี้นะครับสำหรับที่ไลฟ์สดกันวันนี้นะ ทุกรายการนะครับ เพราะเดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวเสร็จไลฟ์เนี่ยก็คือจะไปเตรียมแพ็คกันแล้ว นะฮะเตรียมแพ็คกันแล้ว เพราะว่าเดี๋ยวจะรบกวนเวลาเล่นหวยของลูกค้านะ เดี๋ยวลูกค้าหลายๆคนก็จะลุ้นกัน คุณภูบดินทร์แน่นอุดรปิดไปอีกหนึ่งลูกแล้วเหลือลูกสุดท้าย ลูกสุดท้ายแล้วนะครับใครลังเลอยู่รีบเข้าไปปิดซะลูกสุดท้ายแล้วนะฮะ
โอ้อันนี้วินเทจไหมเนี่ย
วินเทจไปหนึ่งตัว ปึ๊บ รับหนึ่งลูก คุณณภัทรภักดีกลางรับไปแล้วนะครับก็ขอขอบพระคุณมากนะฮะสำหรับลูกค้าทุกๆท่านนะครับ5ลูกที่ไลฟ์กันวันนี้ มีเจ้าของครบถ้วนกันแล้วนะครับก็ขอแสดงความยินดีกับผู้ที่ได้รับไปด้วยนะครับสำหรับอันนี้นะฮะผมบอกได้เลยว่ามันสวยจริงครับแล้วมันไม่เหมือนทั่วไปแน่ๆฮะ ไม่เชื่อคุณลองไปซื้อป้ายไหนก็ได้สักป้ายหนึ่ง
อ่ะ ถ้าลูกมันหมดแล้วก็โชว์ตัวนี้ตัวสุดท้ายสวยมาก
ในราคาที่มันไล่ๆกันนะครับแล้วลองไปเปิดเทียบกันดูนะคุณจะเห็นถึงความแตกต่างเลยนะมันไม่ปนสเวตเตอร์ไม่ปนโปโลเลยอันนี้มันคือเสื้อยืดจริงๆนะครับ
นี่
เกรดนี้ปกติจะอยู่ที่ 5,000 ถึง 6,000 กว่านะครับบางที่ก็แล้วแต่นะว่าเขาจะไปขายเท่าไหร่
มันหมดแล้วอ่ะห้าลูกหมดแล้วใช่ไหมตัวนี้ตัวสุดท้ายแล้วกันอ่ะ
ไม่อะเนี่ยรื้อให้หมดเลย
อ่ะ
ให้เสียดายเล่นๆใครที่ไม่ปิดเนี่ยซูเปอร์แมนไปอีกหนึ่งตัว รื้อไปให้หมดนะครับ
อ่ะ
เพราะว่านานๆจะมาขายที่ป้ายนี้นะฮะมีไม่บ่อยนะมันก็เหมือนกับไอ้เสื้อยืดแขนสั้นพรีเมียมผมอะที่เคยเปิดไปเมื่อประมาณเดือนที่แล้วอะ
อืม
ไอ้ของพวกนี้คือมันมีลูกค้ารับประจำอยู่แล้วนะครับแล้วเขาก็ติดตามกันด้วยนะ สำหรับพวกป้ายพวกนี้นะฮะค่อนข้างจะหายากพอสมควรนะครับ เพราะว่าคืองานหัวมันแรงแล้วก็งานหางสภาพโอเคขายได้ทุกตัวแบบนี้มันไม่ค่อยมีนะครับในเสื้อยืดอ่ะ ปกติเสื้อยืดถ้าไม่เปิดรุ่นหัวก็นี่ก็จะ เอาสภาพนะแต่ถ้าได้สภาพก็ได้ไม่ค่อยกระสวยอีกแต่เนี่ยมันมาทั้งสองอย่างเลยทั้งสภาพทั้งงานหัวนะครับสวยด้วยและดีด้วยฮะ สวยด้วยและดีด้วยนะสำหรับตัวนี้
โอ้โหของใหม่หลุดติดอ่ะ
แบนทรา
ตัวนี้ต้อง5 เหรียญนะ
ปึ๊บ กิโลครับลูกเขยตัวนี้45โลครับพ่อตา
แหมมีลูกสาวหรือเปล่า
45โลครับ
เขามีลูกชายมีลูกสาวหรือเปล่า
อ่ะ นี่เลยนะฮะนี่เลยนะแบบนี้ ผมบอกได้เลยว่าสวยมากๆนะครับสวยมากๆนะเนี่ย เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูจนหมดเลย
โอ้โหตัวนี้แรง
โอ้โหตัวนี้โหดมาก นี่ OBD นะครับ
โอ้จุลาสิก
อ่ะเอาไดโนเสาร์ไปอีกหนึ่งตัวนะครับ
ใช่ป่ะ
บอกได้เลยว่าใครได้ป้ายนี้ไปนะครับมีตามกันยาวๆนะสำหรับป้ายนี้นะ
บอล
จริงๆมันสวยจริงนะครับ ก็ครั้งนี้ผมจะให้ลองไปขายก่อนนะครับกำไรช่างมันนะครั้งหน้าเนี่ยให้กำไรผมบ้างนะ สำหรับป้ายนี้นะฮะสวยจริงนะ
โอ้ของใหม่
ไม่เหมือนทั่วไปนะฮะ ขายไปแค่ 3,500 เองครับพี่ขายไปแค่ 3,500 เองตัวนี้นะครับมีเจ้าของครบแล้วนะฮะ5ลูกนะ
โอ้โหสวยนะ มันมีแต่ว่าเราให้ได้แค่5ลูกใช่ไหม
ใช่เราจะให้ราคานี้เพียงแค่5ลูกเท่านั้นนะครับ ซึ่งมีเจ้าของครบถ้วนแล้วนะครับ คือมันไม่ต้องคิดนานนะฮะเอาเป็นว่าถ้าขายงานตัวนี้อยู่คือมันเป็นสินค้าที่ต้องซื้อครับเอาจริงๆ ถ้าขายเสื้อยืดแขนยาวอยู่นะเจอป้ายนี้เจอราคานี้มันต้องซื้อครับ อ่ะ นี่ ก็จะหมดกันแล้วนะฮะอันนี้ผมเปิดให้ดูทุกตัวเลยนะผมเปิดให้ดูทุกตัวเลยนะสำหรับงานตัวนี้นะครับ มีเจ้าของครบถ้วนแล้วนะฮะสำหรับ5ลูกนี้
โอ้โหตัวนี้งามอ่ะ
อ่ะ ก็จะหมดกระสอบแล้วเหลืออีกแค่ไม่ถึง10ตัวดีนะครับ อ่ะ ผ่านไป หยิบส่งมาหน่อยแม่ไกลละ มันเยอะไง180กว่าตัว อ่ะ ก็ใกล้จะหมดกันแล้วนะฮะใกล้จะหมดกันแล้วนะ ประมาณ130ตัวพี่อเล็กประมาณ130ตัว
มัน45 โลนะเราก็ไม่ได้นับตะกี้ลืมให้เด็กนับ
มัน ผมเคยเปิดอะบางลูกก็187บางลูกก็180บางลูกก็ 167นะมันอยู่ประมาณนี้แหละเอาเป็นว่ามันประมาณนี้167ถึง180นะฮะโดยประมาณนะครับโดยประมาณนะ
อยู่ไซส์ที่ออกนะ
อ่ะ เหลือแค่3ตัวสุดท้าย 3ตัวสุดท้ายนะอ่ะมาดูกันที่ตัวสุดท้ายนะครับ
หนึ่งตัว
มาดูกันที่ตัวสุดท้ายนะฮะ อ่ะนี่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับประมาณนี้นะ ก็ขอขอบพระคุณลูกค้าที่รับชมและก็ติดตามกันเสมอมานะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็ดีใจมากนะที่ได้มาบริการลูกค้าทุกท่านนะฮะแล้วก็ได้มานำเสนอสินค้าดีๆลดราคาให้กันในราคาพิเศษนะครับ
ใส่ไปดิ หยิบใส่ไป
สำหรับคลิปนี้วันนี้นะครับเดี๋ยวผมกับทีมงานก็จะขอตัวกันไปแพ็คของกันก่อนนะเพราะว่าเดี๋ยวจะส่งให้กันภายในวันนี้ทั้งหมดนะครับแล้วพบกันใหม่ได้นะฮะในโอกาสหน้านะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ